สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จัดว่าเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งเราก็จะมาใช้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นไพ่ Oracle ของเอ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นชุดของ Whisper of Lord Ganesha เลยนะคะ เราจะมาทำนายในช่วงตรุษจีน ซึ่งเทศกาลตรุษจีนเนี่ยถือว่าเป็นปีใหม่ของคนจีนนะคะหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนหลายๆคนก็จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดี ใช้เป็นช่วงเริ่มต้นชีวิตนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าในช่วงตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีความโดดเด่นในด้านใด เราจะมาเช็คกันในทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ โดยใช้ไพ่นะคะของพระพิฆเนศชุดนี้สำรับนี้นะคะในการทำนายดวง นี่ค่ะ มีความสวยงามอย่างมากนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ของผู้ที่เกิดในราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ท่านใดที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะเรามาดูถึงเรื่องของจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณกันก่อนนะคะ ว่าในระยะนี้เนี่ย จิตใจและความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกผ่อนคลาย กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ คุณมีความเครียดความกังวลค่ะ แต่คุณไม่ได้เครียดจนถึงขั้นที่ว่า เอ่อจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมากจนเกินไป คุณมีความเครียดอยู่ในระดับที่พอดี ความเครียดที่อยู่ในระดับที่พอดีมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาที่คุณตั้งใจอยากจะทำอะไร คุณใจจดใจจ่อกับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษานะคะ คุณก็จะได้สนใจในเนื้อหาการเรียนเข้าหาครูอาจารย์ มีการเอ่อหาความรู้เพิ่มเติมตั้งใจมากขึ้น ถ้าชาวมังกรอยู่ในวัยทำงานนะคะ ช่วงนี้ใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์การงานนะคะ แล้วคุณเองจะไม่ได้มุ่งทำงานจนไม่รู้จักพักผ่อนนะ คุณจะ balance เวลาของตัวเองได้ดีมากนะ คุณจะมีการจัดสรรเวลาได้ดีมาก คุณจะจัดเวลาในเรื่องของการทำงาน จัดเวลาให้กับคนรัก จัดเวลาให้กับตัวเอง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะมีเวลาไปเสริมความงามหรือดูแลตัวเองในด้านอื่นๆ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะมีเวลาในการออกกำลังกาย ซึ่งสมัยมองว่าระยะนี้ชาวมังกร balance เวลาค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรโดยเฉพาะช่วงตรุษจีน จะมีเรื่องราวเด่นๆอะไรขึ้นมาให้เราได้รับรู้กันหรือเปล่านะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในระยะนี้ คุณได้ไพ่ Beginning มาเนาะแล้วก็ Promise of the Future นะคะมันจะเป็นลักษณะของเอ่อไพ่ที่บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีความคาดหวังในอนาคตสูงนะคุณอาจจะได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รักไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณหรือคุณอาจจะอยากทำให้เขาภูมิใจในตัวคุณก็ได้นะคะหรือบางครั้งบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะคะมันเป็นจังหวะที่ที่คุณคิดถึงอนาคตเป็นหลักนะคะคุณคิดถึงอนาคตเป็นหลักเลยนะคะได้ไพ่ใบนี้มาเนี่ย ความคาดหวังของชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างสูงนะคุณคาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะต้องสำเร็จสิ่งที่คุณใจจดใจจ่ออยู่เนี่ยมันจะต้องมีมีความหมายกับคุณเนี่ยคือมันต้องไม่ว่างเปล่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นมันต้องมีสิ่งที่คุณได้เห็นได้เรียนรู้ได้พัฒนานะคะในจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรกำลังมุ่งมั่นหรือว่าตั้งใจกับสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการงานเนี่ย สมัยมองว่าคุณค่อนข้างที่จะทำมันได้ดีนะคะ ถามว่าจิตใจของคุณในช่วงนี้มีความเครียดไหมมันมันเครียดอยู่ในระดับที่คุณ balance ได้นะ ถ้าเราจะเจาะไปให้ลึกเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานล่ะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไร ในระยะตรุษจีนนี้เฮงปังแค่ไหน มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะโอ้โหช่วงนี้คุณสบายใจมากนะคะ ในเรื่องของการงานคุณไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นนะ ชาวมังกรหลายคนเป็นนักขายที่ดีนะคะเป็นนักขายที่ดีคุณมีความสามารถในการพูด นะคุณมีการสัญจรมีการเดินทางมีการกระทำอะไรบางอย่างที่แข่งกับเวลา แล้วก็มีการกระทำอะไรบางอย่างที่เร่งตัวเองตลอดเวลาหรือคุณได้รับแรงกระตุ้นจากใครบางคนเกี่ยวกับด้านการงานหรือเปล่านะคะ บางครั้งชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีมุมของความขี้เกียจอยู่บ้างแต่คุณก็ขี้เกียจนานไม่ได้อะค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณอยากจะหยุดงานอยากจะพักผ่อนไม่อยากจะทำและมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่คุณก็รู้สึกว่า มันหยุดไม่ได้มันต้องทำมันมีภาระหรือมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือมันมีแรงผลักดันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะหยุดแต่ว่ามันหยุดไม่ได้นะคะอารมณ์ของตัวคุณเองโดยส่วนตัวเนี่ยมันอยากจะหยุดอยากจะพักบ้างแหละแต่ว่าด้วยภาระที่มันอยู่ข้างหลังด้วยคนที่คุณรักด้วยสิ่งที่คุณมองเห็นหรือบริบทที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันทำให้คุณยังหยุดพักมากไม่ได้เวลาที่คุณหยุดพักมากๆหรือนานๆเนี่ยคุณก็จะรู้สึกผิดกับตัวเองค่ะนี่แหละค่ะคือชาวลัคนาราศีมังกรถามว่างานเนี่ย มันยังอยู่ในมุมที่ดีไหมดีค่ะถ้างานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารหรือการขายชาวมังกรทำได้ดีอย่างมากนะคะและในระยะนี้เนี่ยคุณจะได้ใช้ความสามารถได้ใช้ทักษะที่ตัวคุณมีมาพัฒนาต่อยอดงานด้วย คุณเป็นคนมีความสามารถนะชาวลัคนาราศีมังกรคุณเป็นคนมีความสามารถแต่บางทีความสามารถนั้นคุณก็ยังไม่ได้ใช้มันออกมาเลยอ่ะคุณเก็บมันไว้นะคะคุณยังนิ่งๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นพยายามงัดเอาความสามารถหรือทักษะที่คุณมีเอาออกมาใช้ได้เลยค่ะมาต่อยอดได้เลยค่ะมันจะช่วยเสริมช่วยพัฒนางานของคุณมากๆนะคะ ในระยะนี้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับด้านการงานมีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรบ้างที่คุณจะต้องรอบคอบให้มาก ขออภัยค่ะ เกี่ยวกับด้านการงานมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ โอ้โหชาวลัคนาราศีมังกรคะเวลาที่คุณมีปัญหาหรือคุณมีเรื่องเดือดร้อนใจเนี่ยคุณมักจะได้รับการโอบอุ้มนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่ามีมีสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ มาเกื้อหนุนหนุนนำดวงชะตาของคุณ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องระมัดระวังการถูกตรวจสอบหรือมีคนที่ไม่ไว้วางใจคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้มีคนที่เขาไม่ค่อยไว้ใจคุณสักเท่าไหร่หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้ไว้ใจใครบางคนเกี่ยวกับด้านการทำงานคุณอาจจะมองว่ามีคนไม่เล่าความจริงให้คุณฟัง มีคนบอกข้อมูลเท็จกับคุณไม่พูดจริงหรืออาจจะมีคนไม่ซื่อสัตย์อยู่ใกล้ตัวคุณหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญแล้วก็เรื่องของการเงินการทองนะคะแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมังกรคืออะไรคือ คือคุณหาทางออกทางแก้ได้แล้วคุณได้รับการโอบอุ้มบางทีอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันตัวคุณให้คุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหาที่คุณเจอได้ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรเจอปัญหาหรือว่ามีเรื่องตังหงิดตังหงิดใจเกี่ยวกับด้านการงานอ่ะคุณจะสามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองในการแก้ไขและรับมือกับปัญหานั้นได้ นะคะ เรามาดูกันที่เรื่องการเงินการทองกันบ้างค่ะ สำหรับด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้มีอะไรที่เป็นข่าวดีของคุณบ้าง โอ้ชาวมังกรนะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะมันค่อนข้างสอดคล้องกันกับไพ่ชุดแรกที่คุณได้นะการเดินทางจะข้องเกี่ยวกับการเงินของคุณการเคลื่อนไหวการติดต่อการประชาสัมพันธ์ movement นะคะมันเป็นพลังงานของการไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่แล้วคุณก็จะได้รับทรัพย์นะคะได้รับเงินอย่างที่คุณคาดหวังไว้ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีมังกรอยู่นิ่ง มากจนเกินไปนะคะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวไม่ค่อยได้ติดต่อนะคะทำงานอยู่กับคนเอ่ออยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆมันอาจจะไม่ค่อยดีนะเกี่ยวกับด้านการเงินการทองมันต้องมีการเคลื่อนไหวมี movement มีการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์มีการเดินทางมีการสัญจรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะส่งผลดีต่อด้านการเงินการทองของคุณเป็นอย่างมากนะคะและชาวมังกรคะ การเงินของคุณมันมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปตามจุดประสงค์ที่คุณต้องต้องการด้วยนะบางคนต้องการอยากจะชำระหนี้อยากตัดค่างวดบ้านอยากตัดค่างวดรถแม้ว่ามันจะยังไม่ได้หมดหนี้ณปัจจุบันนี้แต่อย่างน้อยคุณได้ตัดไปบางส่วนเหมือนได้โปะหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และบางคนนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคุณรู้สึกว่าเรื่องของการเงินการทองเนี่ย มันเหมือนกับมีบางอย่างที่ทำให้คุณ มันมันเหมือนกับมีจุดบางจุดนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันได้เติมเต็มคุณแล้วอ่ะอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้ที่คุณทำงานหนักมาตลอดแล้วคุณได้รับสิ่งของหรือคุณทำงานหนักมาตลอดแล้วคุณได้ปลดหนี้อะไรบางอย่างมันทำให้คุณสบายใจเกี่ยวกับการเงินการทองในระดับหนึ่งเลยนะ ชาวมังกรไม่ค่อยเคร่งเครียดเกี่ยวกับการเงินการทองสักเท่าไหร่แต่ค่อนข้างที่จะไปใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานซะมากกว่าในช่วงนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ อุปสรรคปัญหาของคุณก็ย่อมมีนะเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ คือในลักษณะของไพ่เนี่ยมันยังบ่งบอกว่าชาวมังกรยังมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินการทองอยู่อะไรที่เป็นอุปสรรค ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณต้องการการได้รับการยอมรับอะนะคุณต้องการคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเขามาชื่นชมคุณต้องการคำพูดที่มันฮีลใจคุณหรือเปล่า นะคะ ไพ่ acceptance น่ะคือคุณพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด คุณพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดตามกำลังตามความสามารถของคุณแล้วแต่บางทีคนใกล้ชิดคนรอบตัวอาจจะยังไม่ได้พูดออกมาว่าอุ้ยมังกรคุณเก่งนะโอ้ยมังกรคุณทำได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะอุ้ยมังกรขอบคุณมากคุณอาจจะยังไม่ได้รับสิ่งนี้แล้วคุณอยู่ในช่วงที่ต้องการมันคุณอยากให้คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวภูมิใจในตัวคุณนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเนี่ยสมัยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการที่คุณใจอ่อนจนเกินไปนะคะคุณมองโลกในแง่ดีจนเกินไปจนคุณแยกไม่ออกว่าใครที่เขาต้องการผลประโยชน์จากคุณหรือใครที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะหลอกลวงคุณหรือเปล่าบางทีการมองโลกในแง่บวกหรือมองโลกในแง่ดีมันก็เป็นภัยต่อตัวคุณนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความใจอ่อนการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะหรือการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณมันอาจจะทำให้คุณเสียประโยชน์ในเรื่องของเงินเงินทองทองหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราช่วยเขาเต็มที่แต่พอเราเดือดร้อนบ้างเขาก็ไม่เห็นจะกลับมาช่วยเราหรือว่าจะไม่ได้เห็นคุณค่าของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีเรื่องความน้อยใจนะแต่ในบางมุมคุณก็ต้องการการยอมรับเหมือนกันว่าคุณสามารถอยู่ในจุดนี้ได้เอ่อเลี้ยงดูตัวเองได้หาเงินได้คุณต้องการการยอมรับในระดับหนึ่งเช่นกันค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกร เอ่ออยากจะได้ในช่วงนี้เนี่ย มักจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ หลายคนนะคะ อยากจะได้โชคลาภ นะคะแล้วก็อยากให้คนมารู้แบบว่า คือมันมันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่างด้วยน้ำแข้งของตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยลำแข้งของตัวเองเนี่ย คุณไม่อยากจะพูดอ่ะคุณไม่อยากจะเล่าเยอะอ่ะคุณไม่อยากจะไปบอกไปโอ้อวดว่าเนี่ยฉันทำตรงนี้เพราะว่าฉันทำแบบนี้แบบนี้นะฉันวางแผนแบบนี้ฉันคิดแบบนี้นะคือคุณอยากให้คนมาชื่นชมมามาชื่นชมคุณเองอ่ะมันมีอารมณ์แบบนั้นนะคะอยากจะให้คนมาเฮ้ยมังกรเธอสำเร็จได้ขนาดนี้อ่ะเธอทำอย่างไรเหรอเฮ้ยเธอเก่งจังเลยอยากอยากจะได้รับการชื่นชมนะคะมันมีอารมณ์แบบนี้อยู่นะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรยังต้องการในเรื่องของโชคลาภฟลุกฟลุก นะมันมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดโชคลาภพิเศษพิเศษเข้ามาในดวงชะตาในระยะนี้ด้วยหลายๆคนคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหลายๆคนคาดหวังในเรื่องของผลกำไรจากการค้าขายซึ่งสมัยต้องบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินฟลุกฟลุกด้วย มีมุมที่ดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเข้ามานะคะสมัยมองว่าไม่แย่เลยนะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเฮงแล้วก็ปังในระยะตรุษจีนนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูเรื่องสุดท้ายเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุมีอะไรน่าห่วงหรือไม่ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ คุณได้ไพ่ของการขับเคลื่อนนะคะไพ่ drive นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลนะคะอาจจะมีสัตว์มาตัดหน้ารถมีการหลับในนะคะเพราะว่าหลายคนทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะคุณต้องรอบคอบให้มากแล้วก็พยายามใจเย็นๆนะคะเวลาใช้รถใช้ถนนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างมั่นใจ ในเรื่องของสุขภาพนะแต่ก็ไม่อยากให้คุณชะล่าใจเพราะหลายๆคนออกกำลังกายดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ไม่อยากให้คุณชะล่าใจอย่าลืมว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่เรื่องของความเครียดจิตใจพฤติกรรมการกระทำอาหารการกินมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันเลยไม่อยากให้คุณชะล่าใจในเรื่องของสุขภาพก็อยากจะให้หมั่นดูแลตัวเองด้วยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในระยะตรุษจีนสมัยก็มองโดยภาพรวมแล้วนะการงานไม่ได้มีปัญหาการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณมีความเคร่งเครียดในเรื่องของการงานสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็การเงินคุณอยากได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างอยากได้กำลังใจจากคนรอบข้างมันมีอารมณ์น้อยใจมามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะก็อยากจะให้หิวใจตัวเองแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ และก็ฝากนิดนึงในช่องเอ่อในในช่องของ Smile Payakorn เราจะมีการนำคำทำนายจากไพ่ยิปซีไพ่ Oracle มาดูให้แบบนี้นะคะ ท่านใดที่อยากจะติชม แนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะคะ สมัยก็ยินดีที่จะน้อมรับคำแนะนำทั้งหลายไปปรับปรุงนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ